คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน หลังจากที่หายหน้าไปหลายวัน เนื่องจากว่าช่องมีปัญหานิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วค่ะ สำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งกรกฎาคม ทุกท่านก็ได้ทราบผลพร้อมกันไปแล้วนะคะ เลขสามตัวหน้า แปดสามเก้า กับ เก้าเจ็ดห้า เลขสามตัวท้าย เจ็ดเจ็ดแปด กับ หกสี่เจ็ด เลขท้ายสองตัว แปดเก้า และเลขรางวัลที่หนึ่ง สี่สามสี่ ห้าศูนย์สาม ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในงวดนี้ด้วยค่ะ และคลิปนี้ก็ได้รวบรวมผลงานของแต่ละสำนักมาให้ดูว่ามีสำนักไหนที่มา ห้าศูนย์สาม กับ แปดเก้า นะคะ พร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย แต่ว่าก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกับแนวทางของแอดใต้ฟ้า งวดหนึ่งกรกฎาคมนี้ก็มาเลขเด่นเลขศูนย์ สองตัวมี สามศูนย์ ที่เข้าบนฟ้าสองตัวกลับค่ะ แอดใต้ฟ้าก็มีผลงานโดดเด่นมาสองงวดติดๆแล้วนะคะ รอลุ้นกันต่องวดที่สามใน อี พี ที่หนึ่งคลิปถัดไป แนวทางของแอดใต้ฟ้ามาแล้วค่ะ ตามมาติดๆกับแนวทางของอาจารย์ X ปังปุริเย่หนึ่งกรกฎาคมงวดนี้ เลขสองตัวก็มี ศูนย์สาม เหมือนกัน ให้ ศูนย์สาม ตรงๆ มาตรงๆเลยค่ะ แนวทางของอาจารย์ X ก็เข้าสองงวดติดๆเหมือนกันนะคะ ถ้าแนวทางงวดที่สามมาแล้ว แอดมินก็จะอัปเดตให้เลยค่ะ ถัดมาก็เป็นแนวทางของอาจารย์พี หลังจากที่หลุดไปงวดนี้ก็กลับมามีผลงานเลขตัวนี้เลยค่ะ เลข ศูนย์สาม แต่ว่าอาจารย์ให้เป็นแนวทางเลขล่าง ศูนย์สาม ไปเข้าบนฟ้านะคะ สิบหก กรกฎาคมก็มาตามกันต่อค่ะ ถัดมาก็เป็นแนวทางชุดนี้ของอาจารย์กฤษดา หลังจากที่หลุดไปเหมือนกันงวดนี้ก็กลับมาได้แล้วนะ เข้าตัวนี้ค่ะเลข ศูนย์สาม ใบนี้นะคะ ใบสีน้ำเงินชุดเต็ม ใบสีเขียวที่เป็นชุดเน้นหลุดค่ะ แต่ว่าชุดเต็มให้บนมาบนแล้วก็มาตรงๆเลยนะคะ สำหรับเลข ศูนย์สาม สิบหก กรกฎาคมก็รอดูกันว่าอาจารย์จะให้ตัวไหนนะคะ ต่อมาก็เป็นแนวทางของแอสเซรี งวดนี้ก็กลับมามีผลงานได้เหมือนกัน มีเลขล่าง แปดเก้า เลขล่างให้ล่างมาล่างและเข้าตรงๆเลยนะคะ งวดหน้าก็ลุ้นกันต่อว่าแนวทางของแอสเซรีจะเข้าตรงๆเหมือนงวดนี้ไหม ต่อด้วยแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ เลขบนไม่มาแต่ว่าเลขล่าง เข้าเลขเด่นเลขเก้า สองตัวก็มีเก้าแปดที่เข้าเลขล่างเป็นตัวกลับค่ะ ผลงานของอาจารย์ก็มาสองงวดติดๆแล้วเหมือนกันค่ะ รอติดตามกันอีกในงวดที่สามนะคะ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดแมว หลังจากที่งวดที่แล้วเลขของเขามาศูนย์สี่เข้าบนฟ้า งวดนี้ก็มาเก้าแปด เลขเก้าแปดมาเลขล่าง เข้าเป็นตัวกลับค่ะ สำหรับเลขเด่นก็มีเลขเก้าด้วยนะคะ สิบหก กรกฎาคมก็มาลุ้นกันอีกในงวดที่สามของแอดแมวค่ะ ต่อมาก็เป็นแนวทางของฝันเป็นจริง หลังจากที่หลุดไปหลายงวดในที่สุดฝันก็เป็นจริงแล้วนะคะ ฝันเป็นจริงมีเลขเก้าแปดตัวนี้ค่ะ ให้บนแต่ว่าไปล่าง ก็ยังถือว่าผ่านนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วแนวทางของฝันเป็นจริง มักจะมาสลับบนล่างอยู่แล้วนะคะ เอาเป็นว่าก็ขอให้ฝันเป็นจริง เป็นจริงอีกหลายๆงวด ให้เข้าอีกยาวๆ เข้าเก้างวดติดเหมือนที่เคยผ่านมาเลยค่ะ สำหรับแนวทางใบนี้ชุดสีแดงของเลขลับเฉพาะสายทหารงวดนี้ก็กลับมาปังเหมือนกัน เพราะว่าเขามีเลขล่างเก้าแปดตัวนี้ และเลขล่างเก้าแปดก็มาล่างเลยค่ะ รอติดตามกันต่องวดหนึ่งกรกฎาคมนะคะ ต่อด้วยแนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชค ถึงแม้ว่าชุดเน้นจะไม่มา แต่ว่าชุดเต็มมีเก้าแปดนะคะ เลขเก้าแปดก็เข้าสองตัวล่างค่ะ และผลงานของผีเสื้อเทวดาให้โชค ตอนนี้ก็เข้ามายาวๆสี่งวดรวด ตั้งแต่โน่นเลยค่ะ สิบหก พฤษภาคม ที่มาเลขล่าง หกศูนย์ เป๊ะๆ ถัดมาก็มาล่าง สี่สอง ตรงๆ ถัดมา ศูนย์สี่ ก็เข้าบนฟ้าเป๊ะๆเหมือนกัน รวมกับงวดล่าสุดที่มา เก้าแปด ก็เป็นสี่งวดนะคะ รอลุ้นกันต่อกับงวดที่ห้าของผีเสื้อเทวดาให้โชคค่ะ ตามมาด้วยแนวทางเลขซองของหนุ่มดาวคะนอง ผลงานตอนนี้ก็มาสามงวดติดตามภาพนี้เลยนะคะ งวดล่าสุดก็คือมาเลขเด่นเลขเก้าและเข้าสองตัวเก้าแปดค่ะ งวดที่สี่ก็รอลุ้นกันอีกนะคะ สำหรับแนวทางชุดอื่นๆก็จะมีเลขล่าง เลขซองเสี้ยวนาทีที่ให้เด่นล่างเลขเก้า ล่างก็มาเก้านะคะ เลขชนะการประมูลให้อัดล่างเลขแปด แปดก็มาล่าง ในส่วนของเลขสองตัวอาจจะหลุดไปนะ เลขปักหลักสิบล่างทั้งสองชุด ก็มีเลขเก้าที่มาในหลักหน่วยทั้งสองใบ มิสเตอร์บอลก็มาเด่นเลขเก้า ถึงแม้ว่าสองตัวสามตัวจะหลุด แต่งวดหน้าห้ามพลาดนะคะ แอดสาริกาดง มาเลขเด่นเลขเก้า แอดไก่ก็มาเลขเด่นเลขเก้า แอดกุ้งแก้วกับแอดวีคณิตคิดรวย สองสำนักนี้เข้าเลขเด่นสามทั้งคู่ค่ะ ศิษย์เก่าวอนองวดนี้เด่นบนไม่มา เด่นล่างให้เน้นแปด แปดเข้าหลักสิบล่างนะคะ และทิศท่าตะโก เลขเด่นห้าไปหลักร้อยเลยค่ะ สำหรับเลขชนเด่น สามสิบเก้า สำนักงวดนี้ก็หลุดเหมือนกันค่ะ เลขเด่นที่สุดชนกันมากที่สุดอย่าง สองศูนย์ ไม่มานะคะ เลขออก ศูนย์สาม ค่ะ เลขเด่นหลัก เก้า ก็มี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง กับ เก้าสอง แต่ว่าไม่มี แปดเก้า อีกเหมือนกัน ใกล้เคียงที่สุดก็คงจะเป็นเลข สาม ตัว เก้าสองแปด ที่พอจะตัด สอง ตัว เก้าแปดแปดเก้า ได้นะ แต่ก็ยังถือว่าบทสรุปงวดนี้สอบตกไม่ผ่านนะคะ ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่าน บางครั้งเลขเด่นเลขดังเลขชนกันก็เท่ากับไม่มานะ สำหรับใครที่ไปถูกทางตามได้ถูกสำนัก สอบผ่านในงวดนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ สำหรับคนที่สอบตกก็อย่าเพิ่งท้อ แอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้กลับมาสอบผ่านในงวดหน้า ในงวด สิบหก กรกฎาคมนี้ ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ช่องแม่หญิงบารมีพารวยทุกๆท่าน เฮงๆรวยๆกันทั่วหน้าเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล เจ้าของแนวทางทุกๆท่านทุกๆข้อมูล แต่ถ้าหากว่ามีตกหล่นสำนักใดแนวทางใด หรือว่ามีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งในคลิปหน้า อี พี ที่หนึ่ง คลิปแรกของงวด สิบหก กรกฎาคมนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ